ผมช่างเบล ช.ชุมพล นี่พอดีเลยวันนี้ได้แปลงคลัตช์โซนิคเห็นน้องๆถามกันหลายคนอาจจะยาวหน่อยนะนี่วัยรุ่น อันดับแรกเลยเนี่ย เราไปได้คลัตช์โซนิคแท้ๆมาหนึ่งลูกใช่ป่ะหนึ่งชุดใช่ป่ะนี่ประมาณนี้ชุดหนึ่งเอาแท้เลยอ่ะแท้ๆเลยเราไปได้มาแท้ๆเลยแต่ถ้าเป็นของสร้างก็เอามาใส่เลยนะครับแต่ถ้าเรามีแท้ดีครับเฟืองมันทนนะวิธีทำวัยรุ่นต้องกลึงตรงนี้ลงนะครับ กลึงข้างในนี้ลง5มิลนะ ที่เราจะยึดน็อตมัน นะครับของโซนิกมันจะสูงนิดนึงให้กลึงไป5มิลจะยึดน็อตได้นะครับนะ5มิลแล้วก็ เฟืองขับนะเฟืองขับเนี่ย ขยายเพิ่มวัยรุ่นเพราะโซนิกแกนเล็กใช่ป่ะขยายเพิ่มให้เท่าแขนของ125เลยนะครับให้เท่ากันเลยกี่เมตรนะผมไม่ได้วัดนะแต่ดูรู้แน่นอน นะครับแล้วก็อะไรกันบูทสำคัญเลยตรงเนี้ยนี่ มันจะมีบูทตัวในใช่ป่ะ บูทตัวในนี่เราอย่าไปยุ่งกับมันนี่ ก็บูทตัวล่างนี่ ตัวนี้วัยรุ่นหลายหลายคนก็ถามผมว่ามันติด วัยรุ่น กลึงออกให้เหลือ8มิลครึ่งก่อนนะครับนะให้เหลือ8มิลครึ่ง8มิลครึ่งก่อนนะแล้วก็เรามา ใส่แล้วมาวัดขาดูนะครับวัดขาดูก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรวัยรุ่นส่วน ชุดฝา ใครสนใจจะมาให้ผมทำประคองให้ก็ได้นะวัยรุ่นนะได้อยู่นะ นี่เห็นไหมสวยไหมนี่ นะครับใครสนใจจะให้ผมปรับแต่งให้หรือว่าทำอะไรก็ติดต่อมาทักไลน์มาใครประกอบรถไม่จบไล่ไม่ได้ติดปัญหาไลน์มาพิมพ์ตั้งไว้นะครับผมช่างเบล ช.ชุมพล